สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถตู้พรีเมียม รถตู้สามัญประจำบ้านนะคะ และคันนี้บอกเลยว่าราคาดีมาก ราคาถูกสุดในตลาดเลยก็ว่าได้ ไม่พอเท่านั้น เรายังแถมฟรีเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูนะคะ พร้อมฟังก์ชันจัดเต็มนวดได้นะคะ ปรับอุณหภูมิร้อนเย็นก็ได้ เสียบ ยู เอส บี ได้หมด เป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด และก่อนอื่นเรามาชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Hyundai H-1 สองจุดห้า Elite นะคะ ปี สิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ และนะคะมาพร้อมราคาสุดพิเศษมากนะคะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังแถมฟรีเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูนะคะ พร้อมฟังก์ชันจัดเต็มนะคะ นวดได้ปรับอุณหภูมิร้อนเย็นก็ได้เสียบ ยู เอส บี ได้หมดนะคะ และคันนี้นะคะเป็นโฉมกระจังหน้าไดมอนด์หรือกระจังหน้าเพชร เป็นโฉมสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสตาเลียนะคะ และคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอด และยังเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะคะ และสำหรับคันนี้ออปชั่นภายนอกภายในตัวรถจะเป็นยังไงเข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะ เป็นโฉมกระจังหน้าเพชรหรือกระจังหน้าไดมอนด์นั่นเองนะคะ กระจังหน้านะคะเขาก็จะดีไซน์เป็นสวยๆแบบนี้นะคะ และมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และยังได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ และนี่นะคะสุดพิเศษเลย เรายังแถมฟรีเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนแบบนี้เลย สามารถ ปรับได้นะคะ ปรับอุณหภูมิร้อนเย็นได้นะคะ นวดได้นะคะ และเสียบ ยู เอส บี ก็ได้ เราแถมฟรีให้ลูกค้าไปเลย โหซื้อรถร้านเรานะคะ ได้รถไม่พอเรายังแถมเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าให้ และสำหรับคันนี้นะคะ ตัวรถก็จะได้เป็นสีดำ สีสวยมากเป็นสียอดฮิตยอดนิยมนะคะ และในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอลอยขอบ สิบหก นะคะ และได้ยางใหม่ปี สอง พันยี่สิบสอง นะคะ เป็นของมิชลิน ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้ลูกค้าดูเลย ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างคันนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นรถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ภายในจะได้เป็นสีเบจนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งโห สภาพสวยมากลูกค้า และในส่วนของด้านท้ายคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ มีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้นะคะ ฝาท้ายก็เปิดง่ายมากๆนะคะ เป็นแบบแมนนวล เดี๋ยวมาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ และร้านเรานะคะรับประกันเลยนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสภาพภายในนะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้าดูเบาะยังแน่นยังตึงสภาพสวยมาก และในส่วนของเบาะสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็สามารถนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แบบนี้เลย เลื่อนขึ้นนะคะ มีที่วางของวางสัมภาระได้เยอะมากนะคะ ไปต่างจังหวัดหรือไปตีกอล์ฟนะคะ สามารถวางถุงกอล์ฟนะคะ วางกระเป๋าเดินทางได้นะคะ และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภายในของ Hyundai H-1 คันนี้มาพร้อมกุญแจนะคะ ทั้งหมด สอง ชุดนะคะ กุญแจเป็นแบบนี้สวยมากนะคะ เพียงแค่เสียบนะคะ แล้วก็บิดสตาร์ท โอ้เสียงเครื่องเงียบมากๆนะคะ และคันนี้ยังได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันอีกต่างหาก เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจ เบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะคะ ลูกค้า และในส่วนของแผงประตูนะคะ ก็จะได้เป็นสีเบจตัดกับสีดำดูสวยลงตัวมากนะคะ คอนโซลด้านหน้าได้เป็นสีดำริ้วรอยการใช้งานนี่น้อยมากๆ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และในหน้าจอ Android นะคะ มีกล้องมองหลัง แอร์ดิจิตอลเกียร์อัตโนมัตินะคะ และในส่วนของเบาะตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานนะคะ พับเรียบแบบนี้สามารถวางแก้วได้ทั้งหมด สอง ช่องนะคะ สามารถวางของวางโทรศัพท์กระเป๋าได้ หรือสามารถเอาขึ้นนะคะ นั่งได้อีกคนหนึ่งค่ะ และคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดมาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ อะไรได้หมดเลยนะคะ และยังมีคู่มือการใช้งานนะคะ มาให้ชัดเจนนะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ มี book service นะคะ และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้นะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ ให้ลูกค้าดูเลย ปั๊มทุกช่องเลยนะคะ มีประวัติชัดเจนนะคะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ คันนี้ยังมีนะคะ ประกันภัยชั้นหนึ่งติดรถนะคะ ถึงวันที่ สาม สิงหานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ให้ลูกค้าติดรถไปด้วยเลยนะคะ และในส่วนของภายในด้านหลังนะคะโอ้สภาพสวยมาก ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่ง ได้เป็นสีเบจนะคะ ภายในเป็นสีเบจ เบาะนี่บอกเลยว่าสภาพใหม่มากนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีรอยเลยนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ และไม่พอนะคะ อย่างที่บอกคันนี้เรายังแถมฟรีเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้านะคะ เป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ และขึ้นลงก็ง่ายมากนะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายนะคะ ภายในกว้างขวาง และให้ลูกค้าดูเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ทั้งหมด หก ช่องเลย ฮุนไดนี้บอกเลยว่าสบายใจเรื่องแอร์ได้นะคะ แอร์เขาเย็นฉ่ำทั้งคันนะคะ ฝ้าเพดาน คันนี้สภาพใหม่มากลูกค้าดู ไม่มียัน ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ และคันนี้ยังติดตั้งจอเพดานมาให้อีก และราคาก็สุดพิเศษมาก อย่างที่บอกนะคะ ราคาถูกมาก ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้รถสวยๆ และยังได้แถมฟรีเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูให้ด้วยนะคะ ไม่ซื้อยังไงไหว และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเครื่องนะคะของรถคันนี้นะคะ สภาพใหม่มากนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ และคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซีนะคะ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า เครื่องยนต์ใสสะอาดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาดไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ และร้านเรานะคะก็ได้รับการตรวจจากสถาบันวันทุคาอินสเปคชั่นเรียบร้อยแล้ว ว่าได้รถเกรด เอ นะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ คันนี้เรามาตั้งราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ ราคาถูกสุดในตลาดเลยก็ว่าได้นะคะ ราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดก็ฟรีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง เจ็ด ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมรถที่ร้านเรานะคะ สามารถมาได้เลยทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุด ร้านเราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และร้านเราก็หาง่ายมากๆนะคะ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาที อยู่ติดกับโลตัสไซน้อย หรือลูกค้าท่านไหนที่มาไม่ถูกสามารถ search ใน Google Map ได้นะคะคำว่า ไลออน คาร์ รถมือสอง เป็นภาษาไทยตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้าน เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านนะคะ หรือที่ทำงานลูกค้าได้เลยนะคะ และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่าน ลูกค้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกันนะคะ และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้ลูกค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์ หรือจะโทรเข้ามา หรืออยากจะวิดีโอคอลดูรถกับเราได้เลยนะคะ สามารถวิดีโอคอลดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมได้เช่นกัน และอย่างที่บอกคันนี้นะคะ เป็นโฉมสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Staria นะคะ บอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมที่หายาก เป็นโฉมที่ขายดีมากลูกค้า และวันนี้ลูกค้าได้ราคาสุดพิเศษ ไม่พอเท่านั้นเรายังแถมฟรีเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้า และพิเศษมากนะคะ เรายังติดตั้งฟิล์มให้รอบคัน โห ได้ราคาถูกนะคะ ได้ของแถมจัดเต็มมากๆนะคะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะมีบริการทำความสะอาดล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อก่อนส่งมอบรถทุกครั้ง ลูกค้าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ